ได้หกชิ้น <laughs> หนึ่งลูกได้หกชิ้น เดี๋ยวเราจะวางตรงไหนดีเนาะ วางตรงไหนดี อืม เอาอันนี้ไปเก็บไว้ตรงไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ไม่มีที่จะวาง นี่นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เอาเม็ดออกนะคะ เดี๋ยวเราออกตอนนั่นก็ได้นะคะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะคะ หั่นแป๊บหนึ่งนะคะ หั่นด้วยความเร็ว เผื่อเพื่อนๆจะหยิบกินก็หยิบได้เลยนะคะ โอ้ย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ นี่นะคะ มะม่วงเบานะคะ มะม่วงเบา เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด แซ่บ <laughs> แซ่บแซ่บ ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ นี่นะคะ ใครจะหยิบกินก่อนได้เลยนะคะ มะม่วง มะม่วง มะม่วงเบานะคะ หั่นแบบว่าสวยงามมาก อันนี้แหละ คอนเทนต์ของเรา <laughs> ไม่สวยแต่อร่อย <laughs> อร่อย อร่อย นี่นะคะ หั่นชิ้นแบบสวยงามมาก บางคนเขาก็ไม่ปอกเปลือกนะ แต่เก๋อะไม่ ไม่ค่อยชอบเปลือก ก็เลยหั่นเป็นแบบว่าเอาเปลือกออกก่อน มันจะกินง่ายกว่า อร่อย อร่อยนะคะ มะม่วง มันจะบอกว่าเริ่มเหลืองแล้ว <laughs> เริ่มสุกแล้ว เขาให้มาตั้งแต่วันก่อนนะ ไม่ได้ ไม่ได้เนี่ยนะ ยังไม่ได้ทำไง ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหั่นอีกสักสองลูก แล้วเราก็จะมากิน เพราะว่าวันนี้มันเป็นเมนูสำเร็จรูปเนาะ เราก็เลย นี่นะคะ หั่น หั่นก่อน โอ้ย อันนี้ก็น่ากินมากเลย อ่อนๆนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ สวยงามค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ <laughs> สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวเราเอามาใส่ไว้ในนี้ นี่ มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ มะม่วง วางไว้บนมะม่วงเลย ไม่งั้นเราจะไม่เห็นนะคะ ไม่เห็น สวยงามไหมคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วมะม่วงเบานะคะ มะม่วงเบา น้ำปลาหวานนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวเรามาลองกิน กินกันก่อนเลย กินกันให้เห็นเห็นเลยนะคะนี่ เดี๋ยวจะเหี่ยวลงไปซะ นี่นะคะ เต็มจานเต็มถาดนี้เลยนะคะ นี่น้ำจิ้มน้ำปลาหวานนะคะ Hello hello my friend ที วี yummy yummy มะม่วงเบานะคะ mango mango นี่ อืม เอาพริกหน่อย นี่นะคะ อร่อย พี่เปิ้ล พี่เปิ้ล สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ล เลิฟหก สวัสดีทุกๆบ้านเลยนะคะ พี่ป้าปุ๊มาค่ะป้าปุ๊ นี่นะคะ น้ำจิ้มแบบ อร่อย อร่อย อืม เม็ดนี่เราก็ออกนะคะ เราไม่กินเม็ด กินมะม่วงเบาก่อน อืม อร่อย ไม่เปรี้ยว อืม ถามว่าเปรี้ยวไหมมันก็เปรี้ยวอ่ะ แต่ว่ามัน มันไม่เปรี้ยวมากเหมือนกับอันนั้นอ่ะ อืม มาค่ะ มาค่ะ Hello hello my friend yummy yummy อืม สุดยอด มากินด้วย